สบายดีพี่น้อง มาหาอาจารย์ใหญ่ครับ บ่ได้มาหาหลายมื้อ เป็นสิคิดฮอดเติบอยู่ แต่มาดมดากจักบาทเบิ่งดู <laughs> คิดฮอดป๋าเหลาครับ เลยมาหา ถ้าแต่อยากค่อยสัปเหร่อเบิ่งรถอยู่ เลยบ่ได้มาครับ มาฮอดนี่สั่นหัวใส่เลยครับ เอ้ย สิว่าบ่เห็นหน้าเห็นหนวดคือว่าล่ะ อ่ะ กะสำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ พาเบิ่งลูกสาวหล่าป๋าเหลาครับ เอาภาษาบ้านเฮานี่แหละเนาะ จั่งเว้าง่ายเข้าใจง่าย <laughs> ลาวแหน่ไทยแหน่ครับพี่น้อง จวดได้เบิดมื้อครับคันนี้ ลูกสาวหล่า โอ้ย วิว วิว วิวทั้งวันครับคันนี้ แหม รถเก่าป๋าเหลานี่ ทำให้หลายๆ คนไม่อยากซื้อรถใหม่เลยนะพี่น้องนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ หลายคนเห็นป๋าเหลาเอารถเก่ามาทำ อาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากได้รถใหม่แล้วก็ได้ <laughs> แต่ก็ต้องเป็นช่างนะครับ ต้องฝีมือ อย่างป๋าเหลานี่ เก่าส่ำใดก็เก่ามา เฮ็ดได้เกี่ยวไปได้เบิด แหม เฟี้ยวจริงๆ ทั้งวันพี่น้อง ไม่ได้จอดซ่อมเหมือนเขาเลยไหม โอ้ จ้าบอีหลีว่ะ โอ้ คันนั้นมาแล้วครับ เกี่ยวได้แล้ว โอ้ สุดยอด ฮึบ คันเก่า คันใหม่ คันใหม่จอดซ่อม ป๋าเหลาไม่จอดครับ เพราะว่าไม่เสีย อ้าว คันนั้นมาได้แล้วครับ เกี่ยวได้แล้ว วันนี้ออกทั้งสามเลยครับ ของอู่ อู่มีสามคัน ออกทั้งสามเลย คันก่อน เอ้ย อีกคันหนึ่งเกี่ยวไปมูเล่หายครับ ไอ้คันนั้นเกี่ยวไปตะแกรงหัก โอ้ แต่คันนี้นี่สุดจัดเลยนะพี่น้อง แหม คันเล็กป๋าเหลานี่จวดจริงๆ ครับ โอ้ คันนู้นเกี่ยวได้แล้วครับ เชื่อมตะแกรงเมื่อกี้ คันนั้นก็จวดเหมือนกันนะพี่น้องคันนั้นเร็วเหมือนกัน จอดเชื่อมตะแกรงนิดหน่อยครับ แหมผมชอบคันนี้ของป๋าเหลาครับเนี่ย ถึงจะเก่าแต่เก๋าครับ แหมไม่เก๋าแต่รถนะเก๋าฮอดคนพี่น้อง รถใหม่เกี่ยวได้รถเก่าก็เกี่ยวได้ เกี่ยวข้าวฝีมือด้วยนะป๋าเหลานี่ เอาให้เลี่ยมครับเอาให้เลี่ยม ฟางเขาพุ่งแรงมากครับ คันนี้หลายคนถามนะครับว่า รถสำนักไหน สำนักป๋าเหลานี่แหละครับพี่น้อง แกซื้อมาไม่ได้สภาพนี้นะครับแกเอามาทำหมดยังเยอะครับกว่าจะได้สภาพนี้ แกบ่แม่นเอามาเฮ็ดเบิดตั้งสิซื้อรถอีกคันหนึ่งหรอบ่คันนี้ <laughs> แกว่าคันนั้นบ่คือครับสู้คันนี้บ่ได้ว่าซั่น คันนี้มันจวดกว่า ว่าคาบยาดูดป้อม สุดยอดอีหลี โอ้เอาหน้าๆครับเบิ่งแกป้อมใส่เลยครับม้วนเก่าอย่างเดียว แกยัดอย่างเดียวเลยครับ ไปละ แหมข้าวหนาๆแกเลย ดันอย่างเดียวครับ โอ้น่ะ หมุนติ้วเลยครับ จวดอย่างเดียวครับป๋าเหลา เดี๋ยวเสร็จนี่ต้องกลับไปช่วยสัปเหร่อซ่อมรถต่อครับ พระเจ้าเกี้ยวอยู่ลืมสัปเหร่อค้าซ่อมแต่รถ <laughs> เก่าแล้วไงพี่น้อง แน่นอนอีหลีคันนี้ เอาแล้วไงไม่ได้จอดซ่อมเหมือนรถใหม่แล้วกันล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ถึงเวลาพังมันก็พังเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้มันยังไม่พังครับถือว่าโอเคของแกเลยนะ ถือว่ารถแกนี่แจ๋วเลย เฮ้ยแกจะกวมไปทางไหนต่อวะ แกข้ามไปหาข้าวล้มหรือเปล่า นู่นครับคันนั้นของเสียเบียร์ก็เกี่ยวได้แล้ว อ๋อเบิ่งอีกคันหนึ่งดีกว่าครับ เบิ่งป๋าเหลาหลายหลายย่องแกหลาย แกสิได้ ย่องหลายแกสิได้หนานะ <laughs> ยัง โอ้มีคันหนึ่งครับอีกคันหนึ่งเกี่ยวอยู่นู่นครับนู่น อีกคันหนึ่ง สำนักป๋าเหลาเหมือนกัน คันนั้นเกี่ยวอยู่นู่นคันหนึ่งแกมีอยู่3คันนะตอนนี้ เบิ่งคันอื่นนะครับเบิ่งแต่ป๋าเหลาอะไรย่องแล้วหลายเราสิได้หนานะเราสิขึ้นหนาวันสิวเด้ เอาเบิ่งคันอื่นเนี่ย มายามใดคันนี้บ่เคยได้สวมให้เบิ่งจักเที่ยครับโอ้จักแนวใดดอกเว้ย โอ้ สำนักป๋าเหลานี่ออกเบิดสุคันครับเกี่ยวได้ทุกคันครับซื้อมา ไม่กี่แสนก็ สามารถเอามาปรับแต่งให้เกี่ยวให้ได้ ถือว่าแน่นอนเหมือนกันนะป๋าเราเนี่ย นี่ครับวิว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 ของแกเลยแหละ เสียงโบนี่วิววิววิว โอ้ คันนี้ของพ่อครับคันนี้ลูกชายครับ คันนี้ของเสียเบียร์ครับคันที่จอดเชื่อมอันนี้เมื่อกี้ คันนี้เงียบดีครับเครื่องใหญ่เงียบดีช่วงล่างใหญ่ ดูครับรถเก่าครับ เกี่ยวดีครับพี่น้องป๋าเหลาเนี่ย วันนี้ออก3คันวันนี้ น่าจะมี100 ไร่ครับ100 กว่าไม่อยู่แน่ๆ ดูครับ100 กว่านี่หาไว้เลยครับ ถ้าจะออก3คันพร้อมกันแบบนี้วันละ100 ไร่นี่ ผูกอูนอนเว้นเลยพี่น้อง100 ไร่นี่ ดูดิคันหนึ่ง จอดโน่นครับเกี่ยวอยู่นู่น งานอ้วยมาหาป๋าเหลาเลยอีก โอ้ จะเต็มอุ้มกันหมดแล้วนี่ ถ้าวันนี้ไม่มีปัญหาน่าจะเกลี้ยงครับ พรุ่งนี้ วันนี้ จากนี่ครับ จากนี่ นู่น ถึง 12 ล้อจอดนู่น น่าจะหมดครับ เห็นว่าเกี่ยวหมดเลย <laughs> หันมาเบิ่งมีการยิ้มพร้อม <laughs> คาบยาดูดไปเลยเนี่ย เห็นยิ้มเขาป๋าเหลา ตั้งแต่ลงเกี่ยวมาคันนี้ยังไม่ได้จอดซ่อมเลยครับ แน่นอนอีหลี <laughs> เบิ่ง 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 ถืออะไรนำก้นลูกพี่ <laughs> ถืออะไรนำก้นลูกพี่แล้วครับ ป๋าเหลาโบกมือเลย นี่ครับ เอ้ย ถือคีมล็อก ถือเครื่องมืออ้อมท่งอยู่ <laughs> โอ้ นิ่มมากเลยคันนี้ เร่งเครื่องเบาๆ ครับ คันนี้เครื่องมันใหญ่ครับ โอ้ บังขึ้นไปทำงานเลยครับ บึบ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 เลย โอ้ เลี้ยวให้เหรอครับ ที่ตรวจแถวว่า เรียบร้อย ยืนขับป้อมเนี่ย เนี่ย แหมผมแล้วชอบจริงๆเลยอันนี้ โอ้ เลยสิลม ไปแล้วครับ สายจวดอีหลีป๋าเหลานี่ ข้าวล้มครับ เด้งนี้ล้มทั้งหมดเลย แต่ล้มมันไม่มีน้ำแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ เบ็ด โอ้ ผู้ใดลืมคู่เบ็ด ดีแล้วบ่ติดรถเกี่ยว มาแล้วครับ เก็บข้าวล้มมาแล้ว แหมได้หนวดกุ้งใหม่นี่หน้างามเลยครับพี่น้อง หน้าก็จะสวยๆหน่อย โอ้ยางน้ำเกี่ยวกับสิบท่านครับ ขนาดแก้เกี่ยว ขนาดแก้เกี่ยวหัวลมครับยางน้ำกับสิบท่านครับ ชิวเกินไป ป๋าเหลาชิวเกินไป ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องกันเลย เอา เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อน โอ้ ไง หมวกไปเลยมากครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ